สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับวันนี้เราจะมารีวิวโน็ตบุ๊กที่ได้รับกระแสดีมากที่สุดในตอนนี้เลยครับ นี้เลยครับ Infinix INBOOK X ทู นะครับในรอบที่แล้วนะครับที่เปิดตัวไปนะครับ Infinix INBOOK X วัน นะครับยอดขายถล่มทลายเลยนะครับอันดับหนึ่งของแอป เจ ดี Central เลยนะครับในช่วงของ Mega Sale ทุกๆ ครั้งนะครับได้รับกระแสตอบรับดีมากสำหรับ Infinix INBOOK X วัน นะครับแล้วรุ่นที่ผมจะเอามารีวิววันนี้ครับคือตัวนี้เลยครับ Infinix INBOOK X ทู นะครับเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจาก X วัน รุ่นที่แล้วนะครับบอกเลยว่าสเปคยังจัดหนักจัดเต็มกับราคาที่แบบว่าโคตรคุ้มอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้ยังคงไว้เรื่องการโดดเด่นทางด้านดีไซน์นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานที่ลงตัวแล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มที่สุดในสเปคที่เขาให้มาเลยนะครับตัวนี้เป็นโลหะทั้งตัวเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังอ่าตัวนี้คือการออกแบบเขานี่เป็นโลหะทั้งตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความคงทนความคงทนการใช้งานแล้วน้ำหนักเห็นว่าเป็นโลหะทั้งตัวนะครับแต่น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสองสี่ กิโลกรัมนะครับแล้วความบางของเขาเวลาพับเนี่ยบางเพียง สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับการพกพาสำหรับการทำงานนอกบ้านนะครับตัวนี้ผมว่าเหมาะมากน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานแล้วก็สเปคที่เขาให้มามีให้เลือกหลากหลายครับราคาเริ่มต้นของตัวนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่สำหรับการใช้งานโดยเฉพาะเหมาะสำหรับการพกพาหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว ไอ สาม เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพอเป็น ไอ ห้า นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วตัวท็อปของเขานะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ ไอ สาม เนี่ยสำหรับการประชุมงานทางไกลนะครับวิดีโอคอลอะไรพวกนี้ผมว่ารองรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบตเตอรี่สามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับสำหรับการเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับและตัวที่ชาร์จแบตนะครับน้ำหนักเบานะครับขนาด สี่สิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็เป็น support ตัวนี้เป็นแบบ Type C นะครับ C to C นะครับเพราะฉะนั้นชาร์จเร็วชาร์จแรงแน่นอนนะครับตัว Infinix INBOOK X ทู ตัวนี้นะครับเปิดตัวมาด้วยกัน สี่ สีด้วยกันนะครับจะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็ตัวแบบนี้นะครับสีเงินนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับสี่สีสี่สไตล์แล้วแต่ใครจะชอบจะเลือกอะไรนะครับสวยทุกสีนะฮะตัวหน้าจอนะครับอยู่ที่ สิบ สี่ นิ้วนะครับ แล้วความละเอียดให้มาถึง Full เอช ดี ด้วยกันนะครับ ดูนะครับหน้าจอคือแบบสวยมาก การดูหนังการฟังเพลงเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ตัวนี้รองรับ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสันไม่ผิดเพี้ยนสวย ใครที่เอาไปดูหนังเอาไปแบบ Entertainment ก็สามารถทำได้นะฮะ ตัวหน้าจอนี่ครับทำให้เราดูหนังได้ฟินมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวขอบหน้าจอเนี่ยบางแทบจะไม่มีขอบแล้วอะด้านข้างตรงนี้นะครับ ฟินมาก แล้วตัวกล้องตรงนี้นะครับ มีตัว Dual Starlight นะครับ เป็นตัว flashlight ด้านหน้า สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวนี้ทำให้เวลาเราคุยงานหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ย เฮ้ย มันยังดูดี มาเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตเสียบกันครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี ยู เอส บี มี ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะฮะ มีตัวล็อกล็อกป้องกันการโจรกรรมของเครื่องนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องนะครับ มีแจ็คเสียบ สามจุดห้า ต่อหูฟัง แล้วก็มี ยู เอส บี Type C ฝั่งนี้ให้ด้วยนะครับ มีช่องเสียบ Micro เอส ดี card นะครับ ก็ถือว่าครบครันในการใช้งานนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนยุคนี้จริงๆนะครับ ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ยังทนทานสวยดีไซน์ดีมาก ตัวนี้เขามาพร้อมกับสโลแกน Light up the Vivid World นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือจุดประกายโลกแห่งสีสันนะครับอ๋อเฮ้ยแต่แบบว่าสวยจริง อันนี้คือชอบเลยชอบมากๆเลยนะครับ ทำงานก็ดีคงทนถาวร ราคาประหยัดแล้วที่สำคัญคือดีไซน์สวยครับ สวยจริง อันนี้เห็นไหม สวยจริงๆ ตัวนี้นะครับจะเริ่มวางจำหน่ายนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ ไอ สาม ตัวนี้นะครับ จะวางจำหน่ายแบบ Exclusive Sale นะครับ ที่ เจ ดี Central นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัว ไอ ห้า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วตัวท็อป สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถรองรับกราฟิกดีไซน์แบบว่าการตัดต่อกราฟิกสูงๆ สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home ของแท้ แล้วก็มี Microsoft Office นะครับ Word Excel ติดมาให้ในตัวเครื่องด้วยนะฮะ ก็สำหรับใครนะครับที่มองหาโน้ตบุ๊กดีๆนะครับ ดีไซน์สวย แข็งแรงทนทาน เป็นโลหะทั้งเครื่องน้ำหนักเบาพกพาสะดวกบาง คืออันนี้ตอบโจทย์นะครับ Infinix INBOOK X ทู นะครับ ผมเออเชื่อแล้วว่าทำไมคนเขาถึงแบบว่านิยมซื้อกันนะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัว X ทู เนี่ยเป็นรุ่นต่อยอดมา มันจะต้องดีกว่า เอ็กซ์ หนึ่ง แน่นอนนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับใครที่มองหาโน้ตบุ๊กดีๆ ไว้ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลการสั่งซื้อไว้ให้ด้านใต้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับบ๊ายบาย